สวัสดีครับพี่น้องพวกช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน OFFiCIAL ครับพี่น้องใส่แม่เจ้าภาพเพิ่นอยู่ไส
พูน
มามาสัมผัส
เฮ็ดครัวเฮ็ดอาหารนี่พุ่น
มาสัมผัสบ้าน บ้านแม่มน
อืมโอ้เพิ่งเห็นแนวกินนั่นแหละครับ
เอาอีกแล้ว
เอา
มาบ้านเพิ่นเฮือนตัว
เนี่ยไอ้ไอ้มา มาเบิ่งขัวไก่หอมหอมไอ้
มาเบิ้งมาเบิ้งขวไก่
หอมครับหอมละไปหอมละไป
เดี๋ยววะ
โอ้ยเงือดไหลเอาแม่เจ้าภาพทีนี้
อันนี้แม่เจ้าภาพที่บาทหน้าบาทนี่
แม่เจ้าภาพค่ะสวัสดีค่ะแม่เจ้าภาพ อันนี้เพิ่นเป็นแขก
โอ้
นี่นะครับคนรัก
โอ้ของแท้ได้นี่แล้ว
คนรักองค์กรในขนาดอยู่บ้านกับใจเสือสาวหน่อยเห็นบ่
เอาเราแต่ไหนแต่ไรได้แม่มน
เฮ้ยแม่เนี่ยธรรมดาดิ
ซอยกันประหยัดน้ำเด้อ
เอาเลยแม่เอาเลยเอาเลย
หาแต่เว้าเมียจะพาไปก็เบิ่งน้ำคนมือฮะ
เปิดเบิ้งอยู่ว่าหันได้ว่าหันบ่กล้าเฮ็ดหยัง
ใส่เท่านึงพอดี
เพิ่นจะอย่างนั้นน่ะ
ไออันนี้ อันนี้ต้ม
เฮ็ดเฮ็ด
ต้มยำ
โอ้
อันนี้ส้มตำมีปูนาแล้วก็มีหอย
อยู่ไหนตุ้ย
พี่น้องครับโปรดติดตามด้วยพี่น้อง
พ่ออีปูแล้วครับพ่ออีปูแล้วโอ้
ผมเปิดใจอันแม่มนแล้วโปรดติดตามผมจะลง
คลิปนั่นน่ะ
เนี่ย
อหย่าง
พอมึงอ่ะ
สวัสดีครับ
พอไปเลยนะ
บอกเบียร์ไปแกงเห็ดอ่ะ
โอ้แกงเห็ดอีกชุล่ะ
แกงเห็ดแกงเห็ดไม่ดวงไม่ดวงไม่แกงเห็ดไม่
อ๋อมีแกงเฮ็ดน้ำตี
โอ้
ดวงสวัสดีครับโอ้ได้มีครัวผู้สาวบ้านไหนสวัสดีครับ
พี่พ่อสวัสดีค่ะ
อ่าน
แม่เจ้าภาพตัวนั้น
แม่เจ้าภาพได้นี่
เออ
อืม
อ้าแกงเห็ดอีก
แกงเห็ดอีกด้วย
เรื่องของกินบ่ต้องห่วงเลย
จ้ะ
ต้องยกให้แม่ม
ไปไปในบ้านมันก็
เรื่อง
โอ้แซ่บเนี่ย
ดูดแน่เนาะ
ยังอีก
เนี่ยเนี่ย
ยังเฮ็ดบ่นี่
เพิ่นเออเห็ดปวก
เห็ด เห็ดให้หลานแล้วอันไอ้อันนั้นมาให้
เห็ดพึ่งอ่ะเห็ดพึ่งเพิ่นเก็บมาไม่ให้เพิ่นลวกให้ก่อนนะ
อ๋อเฮ็ดเพิงเฮ็ดเฮ็ดเพิงหวานเพิงขมนำบ่
บุละบุละ บุละมือโปบุละ
เออเอาละ
แกงแกงเข้าไปกับหวานนี่ก็
ฮะนี่คือมีเห็ดแกง
มันออกเด้
หลายอยู่พวก
ในฝนตกเทสุดท้ายมันออก
เขาเทิงๆของมันหลาย
ไปบอกได้ง่อยกันนะไปเก็บเห็ด
สร้างเขาไว้
โอ้ยางโคกไหวดอก
เห็นลงรถได้พอ เห็นหน่อไม้เจ้าท่วงแล้ว
เอาอีกแล้ว
เออเออ
เอาแล้วเห็นแนวกินแล้ว
ตัดใส่รถไปพร้อม
ว่า
อย่าว่าถอ
ยัง
แต่สู้เราไปพร้อมกันโอ้ยพอพอพอ
นี่ละได้ไปแข่งอยู่อ่ะให้ฝากผู้นั้นผู้นี้ตอน
อืม
อ๋อ นี่แหละนี่ก้อนนี่แหละเนาะพ่อ
หัวไป เออ นี่ละสามกอไปเลย
อื ม
คนสิปาดชื่อใจปาดเลยหมดต้มยำมันมานี่
ใส่นี่ด้วยเหรอ
อ่ะต้มยำหรือสิแกงธรรมดาบ้านเฮา
จะต้มไก่บ้านเฮาธรรมดา
ต้มไก่ธรรมดา
ถ้าแกงไก่
นี่ล่ะ
ธรรมดาเลย
บ้านเฮาไม่ใส่นะ
บ่อันนี้ใส่สมกอ
แต่ถ้าถ้าเป็นต้มยำอ่ะคือจะบอกอ่ะจะใส่
บ่ ต้มไก่บ้านเฮานี่ล่ะเสขนาด
เรื่องกินเขาให้บอกครับพี่น้อง อยู่ได้ทั้งวัน
เพราะว่ามันมันมีหลายสูตร
ลวกไม่พร้อม
อันนี้คือแกงลาว
เออของแม่
อีกจังน้อย
แต่ว่าที่พูดลวกไม่พร้อมแล้วก็ปรุงแล้ว
อีกจังน้อยจะก็อันนั้น
ทุบกันนั่นไหม
ก็เอาขิงลงนะ
เอาปรุงก่อนด้วย
อีกอีกจังน้อยจะก็ซิมเลยนะแม่เด้อ
โอเคค่ะ
ทุบตะไคร้ใส่เนาะทุบตะไคร้ทุบนี่ใส่
ซิมแล้วก็นี่ใบกะเพรา
ยำยำยำ
โอ้ได้เมียครัวมาขอทานเนาะพ่อตุ้ยเนาะ
โอ้ยคักไปยังแหละเบิด
เออข้างปะยัง
อยู่ในเบิดมือพุ่นละนี่
สุดยอดเด้สุดยอด
เออ
ดาราซ่องข่อยได้อนี่
เด้อสุดยอด ปลาแดก
อืมโอ้พอตุ้ยซ้ำไอ้ตุ้ยซ้ำนี่ก็เหลืองแล้วอุ้ย
เอาอันนี้คือข้าวขัวก่อนมันก็สิแซ่บตัว
แม่มันสิหอมเด้กันเฮาขัวก่อน
บัดนี้เขาขอต้มไปเปื่อยๆหน่อยเด้อ
เนี่ยนะครับคนเฮาบะอีสานมันเฮาใส่แล้วก็ต้องแนวกินบ่ขาดปลาแดกจักอย่างเด้
ขอเปียๆหน่อยเด้อ
ขนาดแกงไก่ก็ใส่ปลาแดกบ่ตุ้ย
เครื่องอย่างอื่นคือใส่แล้วเดี๋ยวผงนัว
อืม
น่ากินหลายขวดพี่น้องเอ้ยเพิ่นเราเตรียมมา
โอ้ยเนี่ย
หลายอีหลีเนาะให้ต้อนรับดี
แนวอย่างแนวกิน
ให้ไปเอา
นี่ไม่ของ
เด้อไง
นี่
มีแต่ผู้บ่าวกับผู้สาวแท้นี่
มาพี่มาพี่
เออ
แฟนอยู่ล่ะ
เดี๋ยวหน้าพ่อเหรอ
บอพ่อหก
ห้องห้องนี้มีแอร์มีหยังบ่นี่
มันไม่รู้
มีอย่างเนาะบาดนี้เนาะ
เก็บแล้ว
ไม่ติดองติดแอร์อะไรไหมนี่
ไม่ค่ะ
เวลาหน้าร้อนทำไง
เวลาก็หน้าร้อนก็ก็อยู่อย่างนี้แหละค่ะ บ้านไม่มีแอร์ค่ะ เป็นแอร์ธรรมชาติ ปิดพอหก
ว่าถ้วยรางวัลนั่งหลายเด้อ นี่รางวัลชนะเลิศนี่ทายไปแล้วนี่บ่ธรรมดา
เนี่ยครับ
ระดับประเทศระดับ
เนี่ย ชนะเลิศ
หนูยังสะอ่อนเลยว่าร้านอย่างก็มีถ้วยรางวัล
เอาพระธิดาได้สะ
ไม่มีเลย หนูหนูไม่เป็นสายประกวดเลย
นั่นตัวนั้นก็
คนหน่อยบ่แม่นสายประกวดกับคนหน่อย
ตัวนั้นก็ชนะเลิศปุ่นบ่ธรรมดาเด้มีแต่แบบ
มหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิเลยครับ
แต่อันนี้หนูมีเยอะมาก แก้ม
บัตรสตาร์ทดิ
ไม่ใช่
เออหนูก็มีเยอะนะ
บัตรนักเรียนอาศิลปหัตถกรรมเวลาไป
พวกบัตรอะไรไปให้ตุ้ยหลายๆห้อง
โอ้ได้กิจกรรมนะวะ
แข่ง
แม่นเฮ็ดกิจกรรมคนน้อยจะเน้นไปทางกิจกรรมหลาย
อื
ไปอยู่ชมรมทางนาฏศิลป์นะมันเป็นกิจกรรมเอ้าเอามันหยังคือมันน้อย
ม จัก
ไปเบิ่งอาหารกันนะ
ไปไปพวกไปพวกไปพวก
นอนได้ทุกที่ค่ะ
แก้มมาชิมอาหาร
คือซอแม่แหม่มเนี่ยอยู่ได้ทั้งวันน่ะ
เอาในคุณแม่เอาในเอาในในถามมันหน่อย
อุ้ยหอม
บ่ต้องห่วงเลยพุ่น
เอาหอมด้วยซิมครับซิมอีกแล้ว
เอามาซิมให้นะ
พุ่น
อันนี้คือต้มไก่บอกแกงแกงหรือว่า
โอ้ หอมแต่ว่า
เอาซ่อนบ่เอาซ่อนมาซิมบ่อันนี้จองสิได้ค้น
นั่น หอมมาแล้วหอมมาแล้ว
บ่ต้องห่วงเลยแม่แหม่มอยู่ยังอยู่ได้ทั้งวันน่ะถ้ามีแนวกินน่ะ
อ่ะ
ว่าจะมีแนวเขาคั่วแม่แม่
ซิมให้แม่มุนนะ
แม่น
อยู่ได้เบิดมือ
อันนี้คือแม่มุนเห็นเด้
แซ่บ
แน่เสียบแล้ว
อ่ะบัดนี้อันนี้ของแม่ซิมของแม่ก่อน
อันนี้คือเห็นอย่างก่อนนี่
อร่อยอ่ะ
เห็ดเห็ดพึ่ง
เพิ่นว่าสิแกงเฮ็ดน้ำ
บ้านเพิ่นบ่บ่ถนัดข้าวเหนียวเด้อ
อันนั้นหนึ่งอันนี้ต้ม
แม่นครับเออแม่นแม่นทางชัยภูมิ
เพิ่นว่าน่ะ เขาจะเอากันทั้งชัยภูมินี่เพิ่นบ่ถนัดข้าวเหนียว
บอหนูกินข้าวเหนียว
เนี่ย
เอาอีหลาก็กินข้าวเหนียวได้
แดงได้ของแก
บอหนูก็คือหนูก็คือหนูก็คือชาวบ้าน
เดี๋ยวซิมไหม
อืม
แม้นฉันแอนให้หลานล่างให้แล้วก็นึ่งให้พ่อ
โอ้เรียบเลยนะ
คนละรสชาติเอออันนี้ออกหวานเออ
เพราะว่าบ่ถึงบ่มีเวลาเฮ็ด
อันนั้นคือหนึ่ง หนึ่งคล้ายๆใต้น้ำแต่เป็นหนึ่งหนึ่งหม้อ
กระแทกหม้อ
เออ แต่อันนี้เป็นต้มต้มบ้านเฮาแกงบ้านเฮาอร่อย
แต่ว่าก็คล้ายๆกับ หนึ่งไก่บ้านธรรมดานี่
เป็นยัง
หนึ่งกระเทียม
นะ
ไงผ่านบ่ทั้งสองอัน
พอ
ผ่านมากค่ะ เปิดร้านได้เลย
เอาอีกแล้ว
โอ้
โอ้ถ้าบ่มี
ลืมใครลืมใคร
ถ้าบ่มีตับกับ
เปิด
เนี่ย
ใจนี่บ่แซ่บเด้อ
บ่ได้ดิบ่ได้
การันตีได้นี่
อันนี้บ่ได้อันนี้บ่ได้อันนี้
พิษพิษตับเลย บอสจะใส่ใส่เลยข่อยไทยบ่ได้
เออก็ใส่ใส่เลยพ่อใส่เลย
เอาเลยพอ
โหมาในสวยเนาะ
การันตีได้นี่
ได้ได้ได้ใส่เลยพ่อ
ตับกับไตอยู่พี่เปีย
ไปเลยต้มไปเลยใส่ไปเลยใส่หม้อต้มนะพ่อเมี่ยง
อ๋อ เอาแม่พ่อ อันนั้นครัวไปแล้วเอาแม่
ใส่หม้อต้มไปเลย
มันจะแม่นบ่ล่ะ
แม่นเอามา
แม่นแม่นใส่หม้อต้มไปเลย
เทเลยได้เนาะ
อันนี้ตับกับไตมัน
เออเทเลยเทเลย
ไปข่อยจะหัน
เสียบ
พ่อไป
นี้ก่อน
เลยนะ
ปิ้งบ่นี่พ่อไปปิ้งบ่
บ่ก็ใส่ลงมันค่อยจะเสียบเนาะ
เอาสนะพ่อมา
แต่ว่าต้องซอยเอาเองเด้อ
ซอยหยัง
บัดบัดจะกินน่ะ
อ๋อได้พ่อสนะเอาลงเลยเด้
เออลงรถลงรถ
ไปยำบ่ขาดไปยำป้อนเองดอก
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวที่ไปงานก็เดี๋ยว
ที่ใดมีของกินที่นั่นมีรักครับพี่น้อง
ที่นั่นมีซอหอมแหมหน่วยซีมนะครับ
อยู่ได้เบิดมือถ้ามาตะเวนจังจังกันนี่
เนี่ยโอ้หุ่นเนี่ยกินมันอยู่ในถุงเดียวกัน
ต้มไก่กะแซ่บ
บ่แม่นใส่แม่ย่าไปล้างเฮ็ดอีกบ่เลยนะ
นึ่งไก่กะแซ่บ เดี๋ยวเดี๋ยวจัดการให้เบิดทุกอย่างจ้าไม่ต้องห่วง
อันนี้ก็ดีตำหมูหุ้งกับอันนี้ปูได้เนาะนี่เนาะ
ไปเอาหน่อไม้กันเด้อหลายแท้มื้อไหนมีโอกาสไปทั้งเป็นร้านทั้งผู้เวียงกับไปเอาอีกเด้อหน่อไม้หลายคัก
เอาอันนี้คือใส่เบิดเลยบอก
เพิ่นหั่นน่ะแล้วเพิ่นไป
ท่านได้แล้ว
ลงเลยเด้อ
ลงเลย
เอา
ดำเลยดำเลย
นี่ครับพี่น้อง
อีพออีแม่เอาคือตอนรับดีแท้
บ่แม่นดอกเพิ่นบ่ได้ต้อนรับดีดอกเฮานั่นน่ะ <laughs> ของเพิ่น
เอามันมาลวงเมียคน
เข้ามาลวงเงี้ยนเพิ่น
ไปหึมาไงบ่
ฮะ
มาแป๊บเดียว
โอเคจ้าจ้าเดี๋ยวแนวกินเห็ดพออันอันนี้ซุกและไป
โดนบ่
แล้วแล้วก็แกงเห็ดเลยเด้อ
ล่ะแม่ แกงเห็ดพร้อมบ่
เดี๋ยว
สิมาง่ายบ่
แป๊บเดียวเพราะน้องแก้ม
โอเคซั่น
เอา
อยู่อยู่
ต่อต่อแกงเห็ดพร้อม
เอา
เออ
อ่า
เอาครับพี่น้องครับเอาคลิปนี้ฝากไว้สักนิดพี่น้อง เดี๋ยวเจอกันใหม่อีกคลิปที่หกครับพี่น้อง
โอ้โหตุ้ยเลยตุ้ยเลยหกคลิปแล้ว โอ้
เจ้าคือคักคือแน่ใช่ไอ
อ๋อ
เจอกันคลิปหน้าแล้วครับผมขอบพระคุณทุกกำลังใจนะครับ
มันน่าจะมีโอกาสนะ ใส่ไปตัวเข้ามาคำเนาะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวมื้อนี้มื้อมื้อนี้สิขออยู่มื้อนี้สิขออยู่น้ำพอตุ๋ยนะมื้อนี้นะ
น้องก็ตุ้ยนอนนี่ก็ได้
แม่นมื้อเช้าจังสิไปไทยนั่นแหละสิไทยอยู่นี่ล่ะ
อืมอันนี้บ่
เอาครับพี่น้อง
อันนี้บ่ได้ขัวเสียหมูเลยอ่ะอืมไว้นี่แหละ
ที่นี่ฝากไว้สักนี้เนาะเอาละโปรดติดตามฝีมือซ้อหอแม่มพี่น้องบ๊ายบายสวัสดีครับ
แซ่บแน่นอนการันตีโดยซอหอ